สวัสดี FC YouTube บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี Channel นะครับ ค่ำนี้ก็ ขอต้อนรับ Yamaha PSR S-910 นะครับ อันลือลั่นนะฮะ รุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมของหมอลำนะครับ ในอดีตแล้วก็ณปัจจุบันด้วยนะครับผม เพราะว่าด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนแล้วก็ ชุดกลองที่สุดยอดนะครับ ก็เลยเป็นที่นิยมของหมอลำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ทำหุ้มพลาสติกกันรอยไว้ให้เลยนะฮะ นี่ครับพลาสติกกันรอยไว้นะฮะมันจะใสๆครับผม นี่ครับใครเอาไปก็ใช้ยาวครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นริ้วเป็นรอยนะครับผม สภาพก็ให้เลยครับ 95% เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ นะฮะ ลงจังหวะไทยเสียงไทยเสียงแต่งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นะครับของเพิ่งมาถึงเดี๋ยวจะจัดการลงให้นะครับผม นะฮะเดี๋ยวจะดูก่อนว่าทาง dealer ได้ใส่ไว้ให้หรือเปล่านะฮะ เป็นจอสีระบบใหม่นะฮะตัวนี้ นะเหมาะร้องเหมาะลำอ๋อมีเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ น้ำเสียงชัดเจนครับผม เสียงกลองอะไรดีอย่างแรงครับผม เสียงแต่ง เสียงดีครับสดใสดีฮะ แซก แซก พิโนก้า กุย แจ๊สออแกน สุดยอดจริงนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม 910 เนี่ย เห็นไหมครับกลองเขาดีครับ 910 นะฮะผมบอกให้เลยครับ snare เนี่ยเขาดังป้องๆเลยนะฮะ นี่ครับ สุดยอดนะฮะกลอง 910 เนี่ย บอกแล้วว่ากลองของเขาจะดีครับ โอ้สุดยอดครับสำหรับเสียงกลอง 910 ตัวนี้นะฮะ ผมบอกกันเลยว่าไม่ต้องหากลองแซมให้เหนื่อยฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ ครับสนใจอยากได้ 910 นะครับไว้เล่นไว้ฝึกไว้ใช้หรือใช้ขึ้นเวทีนะครับย่อมได้เลยนะครับกิ้งก้างมาที่บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ 0651125849 นะครับราคาไม่แรงครับตัวนี้ เหมาะไว้ใช้ทำมาหากินได้สบายเลยนะครับราคาไม่แรงนะครับหุ้มพลาสติกกันรอยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับจากทาง dealer นะครับใครสนใจอยากเป็นเจ้าของ 0651125849 ครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีครับผม ราคาไม่แรงครับ หมื่นปลายๆเท่านั้นครับผม ขอบคุณครับ